มันไปหมดแล้ว มันไปหมดแล้ว มันไปหมดอีหลี
มันไปข้างบ้านแล้ว
บาดูเบิ่งแม่แล้วจับบักงัว แม่แล้วจับ โอ้ย
มันปวดขี้
อาจารย์เอาหมาหน่อยไปก่อนไปนั่งก่อนบ้านมา
ขี่แล้ว
โอ้ยมันเดินได้อ่ะ
เออแมนมันเดินได้อยู่แล้วล่ะ
มันเดินได้อ่ะ มึงทายก่อนเนี่ย เอาข้าชากข้าชากเร็วข้าชากมานี่เร็ว มันไปอีกแล้ว มันเป็นสปอนเซอร์ได้ดิ วันนี้เราจะพาไปชมเบื้องหลังการถ่ายแบบของข้าวจ้าวหมากวนตีนแล้วก็วุ่นวายสตอรี่แล้วทุกคน แล้วก็ก่อนอื่นเลย สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะ จริงๆสปอนเซอร์ไม่ได้เข้าช่องเราด้วยนะ เข้าช่องใหญ่นะ เข้าช่องใหญ่แต่ว่าช่องใหญ่ เข้าช่องใหญ่แต่ว่าช่องใหญ่มันมาใช้เราใช้งานต่อเนี่ย เข้าผมบ้างก็ได้นะวุ่นวายสตอรี่เนี่ย โจทย์ก็คือ ทางอันมาอย่างบุญหรือบัตรวะ บุญบัต
บัส
บัสโอเคโอเคโอเคทางบัสเนี่ยนะครับอินมาตังโดนทางบัสเนี่ยให้เราถ่ายคู่ไอ้เต้าทุกหมาทุกตัวเนี่ยคู่กับอาหารนะครับ ซึ่งจะเอารูปไปโพสต์ลงในเพจเขาเจ้า แต่ว่าวันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายนะทุกคนไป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  เจ๊ เจ๊เปิดประตูเลยเจ๊ มาเร็วมาเร็วนายแบบนายแบบนายแบบข้าชายมาเร็วข้าชายลูกข้าชายลูก
ไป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 
มาออกมาถ่ายแบบ
เร็ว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 
อันน้ำเยี่ยวบดีนะ
เออ
เอาว่าเอาผ้าเช็ดปะ
หยอบแมวก่อน
เอาผ้าเช็ดปะ
มาเสร็จกันได้มาเสร็จกันได้ย่าย นี่เป็นไงแดดก็มา นายแบบมาเร็วนายแบบมาเร็วมาเร็ว นายแบบมาเร็วนายแบบกูคือเอิดอย่างว่านายแบบนายแบบ ออกมาใครจะเป็นนายแบบใครจะเป็นนางแบบกันนะมาใจแบบกันแล้วมาใจแบบกันแล้วมาเร็วมาเร็วมาช่วยมาเร็วมาช่วยมาเร็วมาช่วยมาช่วยมาถ่ายแบบมาช่วยมาถ่ายแบบยายมาซอยจับเนี่ยมาช่วยมาถ่ายแบบ เอาหายไปตัวหนึ่งไอ้ดำไอ้ดำมานี่ดำหายไปตัวหนึ่ง หายไปตัวหนึ่ง มานี่มานี่มาถ่าย <laughs> มาถ่ายแบบก่อน มานี่มานี่ มาถ่ายแบบก่อนลูกมาถ่ายแบบก่อน มาถ่ายแบบก่อนมาถ่ายแบบก่อน มาถ่ายแบบก่อน อยู่ใส่บัตร
เอาออกไหนวะ
มันอยู่ใต้หุ่นมันอยู่ใต้หุ่นเห็นป่ะตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่แมน
ครบสี่ไป
ครบละ
เอามาเร็ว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 
อีวะนี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทำอะไรอ่ะ
ขี้
ขี่ป่ะ เศร้าขี่เศร้าขี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วแม่แม่แม่จับไปด้วยสี่ตัว เฮ็ดจังไหนว่าจังไหนได้บาดจะว่าที่บาดไทยวิดีโอบาดกับฝากสแนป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 เลยเด้อเอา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 แม่จับไปก่อนเด้อสี่ตัวพระเจ้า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 
โอ้ยจับแม่มันจังไดบัดนี้
กอดไว้โลด
นั่งลงนั่งลงนั่งลงมันห่อย
สากแกหนีนะลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปพระสวยมานี่ลูกพระสวยพระสวย กูจะไปเฮ็ดแท้ เอาอาหารคืนเอาอาหารคืนก่อนแม่แม่เอาอาหารคืนก่อน
โอ้ทีมงานหน่อยโพดเด้อบอกไว้ก่อน
เอาอีหลีเด้อ บัตรควรจะเข่าซองเฮา
เออขาบปาก
โอ้ยเดี๋ยวมาถ่ายก่อนแป๊บเดียว
ว้า โอ้ย
มาหน่อยเอามาหน่อยบอก
ก็เอามาหน่อยแล้ว
เอามาหน่อยบอกแม่มันเอามาหน่อยได้ สวยสวยลูกสวยลูกสวยนั่งก่อนสวยนั่งก่อน สวยนั่งก่อน ไปถ่าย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 ให้แม่เป็นตัวจับให้แม่เป็นตัวจับ
เออ
ไอ้มันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้วมันไปหมดอีหลี
มันไปข้างบ้านแล้ว
มาดูเบิ่งแม่แล้วจับบักงัว แม่แล้วจับ โอ้ย
มันปวดขี้
อาจารย์เอาหมาหน่อยไปก่อนไปนั่งก่อนบ้านมา
ขี่แล้ว
โอ้ยมันเดินได้อ่ะ
เออแมนมันเดินได้อยู่แล้วล่ะ
มันเดินได้อ่ะ มึงทายก่อนนี่ เอาข้าชาข้าชาข้าชามานี่เร็ว มันไปอีกแล้ว เขาเจ้าบ้านมึงสแนปภาพ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัว
แล้ว
ได้ป่ะบ้าน แม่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 จับมาไว้โคลูกทีเลียทางนาดูแม่ จับมาจับมาจับมา จับมาจับมาเออจับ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 สวยนั่งฟังพุ่นจับสวยนั่งฟังพุ่น
สวยนอนลงสวยนอนลง
จับสวยนั่งฟังพุ่นพยายามหามุมและแสดงภาพด้วยบัด
เอาอ้วนอ้วนอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าชาข้าชามานี่เลยลูก
เอาท่านี้สักวัน เอาท่านี้นะสักวัน
แม่ปล่อยมือแม่
เอาเขาที่ไปเลยเด้อหนึ่งสองไป ไม่ใช่กูไม่ได้ให้มึงไป
แม่งเรียนออกพร้อมกันเลย
กูหมายถึงว่าให้สูนั่งอยู่ในกล่องแล้วกูสิแลนออกมา โมแม่นให้สูแลนออกมาทับกู เอาปลาเขาเจ้าตัวเดียวก็ได้ไป บาดบาด ถ่ายรูปเพื่อยากค่ะวะทุกคนนี่แหละผมเลยบอกว่าผมอะเป็นคนที่ไม่รับงานผ่านแบบเป็นรูปเป็นโพสนะครับเพราะมันยากมาก เอ้า นั่ง นั่ง นั่งเจ้า มึงเหลียวเบิ้งกล้องคุณ เดี๋ยวเจ้าอยู่เฉยๆนะเจ้าอยู่เฉยๆนะเจ้าอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆนะลูก อยู่เฉยๆก่อนนะ พระเจ้าอยู่เฉยๆก่อนนะ พระเจ้าอยู่เฉยๆก่อนนะลูกนะ
เฮ้อออกแล้ว
เอาไหนจังสิว่าให้ปรากฏเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้านั่งลง
แต่ว่าได้อยู่เมื่อกี้นี่
ได้อยู่ป่ะ
ได้อยู่
เจ้านั่งลงนั่งลง
บัดเอามันมาแล้วมันมาพอดีเลยมันมาพอดีได้ช่วย
อะไร
ช่วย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 นั่งเร็ว
เออน่ะ
ช่วยนั่งเออวันอ่ะ ช่วยนั่งเร็ว
เอาท้ายไปดิ 1 2 3
ช่วยเอามาไทยด้วยหนึ่งขอซีแลนออกด้วยหนึ่งสอง ช่วยมองกัน
ส่วนนี้เร็ว
ช่วยมองทางนี้ลูกไม่ใช่ไม่ได้ให้เดินออกมาลูกนั่งเหมือนเขาเจ้าอ่ะนั่งเหมือนเขาเจ้าอ่ะลูกนั่งเหมือนเขาเจ้าอ่ะ
เวลา
นั่งเหมือนเขาเจ้า
ทำมาหา เวลาทำมาหากินก็อยากมา มานี่
นั่งเหมือนเขาเจ้าก่อนเขาช่วยจ๋าเขาช่วยจ๋านั่งก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อีนี่อีโตไล่ต้องทำมาหากิน เอานั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ช่วยกันทำมาหากินหนูลูก
นั่ง เออ
ถ่ายแบบก่อน
อ่ะ
หนูจะเป็นนางแบบนิตยสารสุดเซ็กซี่
หันไปทางโน้น
หันไปเดี๋ยวสวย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 อย่าพึ่งสวยอย่าพึ่ง
หันไปทางโน้นลูกหันไปทางโน้น
สวยอย่าพึ่งสวยอย่าพึ่งสาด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 ขึ้นห้องก่อนลูก
ได้ละ
เดี๋ยว หนู ได้เจ้าภาพบานกูสิตายแล้ว
ได้อยู่
เอา
แม่พรีเซนเตอร์เก่งลมหมดแล้วนะ
เอา เก่งอยู่ก็ได้นะ
เอาเด้อ คนที่เอาแต่
เอาวัดนะ
ออกมาก่อนลูกเอ้ย
มากูก็ย่อมแล้วได้บ่วัด
ได้แต่บักข้าวจ้าวอะ
เออนี่เขาจะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นั่นเอาขึ้นไปทั้งนั้น เออ
ยกอาหารยกอาหารขึ้นมาด้วย
เขาเจ้าทาขี้ข้านแล้ว
กูสิเป็นล่มบาดบาดกูสิเป็นล่ม
แก้วนั่งลงแก้วนั่งลงเดี๋ยวยายเปิดให้ลูกนั่งลง นั่งลงก่อน ปวดอิน
ได้
ถูกแล้ว
จากรูปบาด
นั่งลงอ่ะ
เมื่อเขาตา
เอาบ้านอ่ะเอาบ้านอ่ะ เอาบ้านอ้าวนั่งลงนั่งลงนั่งลง
มุมนี่สวยมุมนี่สวยมุมฝั่งสแนปสแนปมอง
อ้าว
ข้าชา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 น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลย
เก่ง
ยายง แรงหนีเลยวะยายงสุกใส่กล้อง
ว่า
โอ้ยมุมนี่มุมนี่มุมนี่น่ารักจังเลยลูก
อันสิไปเลียปากเขาเฮ็ดหยัง
โอ้ย อย่าบังผลิตภัณฑ์อาหารหลัก
อ่ะ
จากหน้าที่ละอ้วน
สิซิบแล้วนี่
ได้ไปเอาวะเอาวะ
บ่เอาบ่เอา
เออไปวันนี้เข้าไปฮอด
กูสิเป็นลม
ลูกกูฮอดแล้วไปเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป
เดี๋ยวกูสิเป็นลม ทุกคน พี่น้องเดี๋ยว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 
บักเขาเจ้าแล่นต่ำประตูแล้ว
เดี๋ยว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 
ป้ากันปวด
มันผีอีกแล้วพี่น้อง มันเป็น โอ้ย
อันนี้มันต้องมาจ่ายเงินเท่าเด้อ
เออบุตร
เบิ่งดูดิ
ใจผม
เบิ่งดูดิ
บ่ต้องไปใจปักแบงเขาบ่ต้องเขาละเพียงเขาเจ้าเขาวุ่นวายสตอรี่อัน
เข้าไปลูกเข้าไป
นี่แหละเหตุผลที่บ่อยากรับภาพนิ่งมันเห็นยากอีหลีเขาบอกว่าภาพนิ่งสี่รูปทำไมคิดแพงจังคะมันยากกว่าเฮ็ดคลิปอีกมันนี่ทุล่ะ มันยากกว่าเฮ็ดคลิปอีกอีหลีเมื่อกี้ก็คือเบื้องหลังความวุ่นวายกว่าจะได้ออกมาเป็นแต่ละรูปนะครับทุกคนทุกคนก็จะเห็นได้แหละว่ามันวุ่นวายขนาดไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดแชร์นะครับทุกคน กดทุกอย่างที่มีเลย ไปแล้วไม่ได้ขอตัวแล้วกัน